สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวเช่นเดิมนะคะ เพื่อนๆด้วยนะคะ โอ้ยมื้อนี้ก็ได้ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้วยบอกใหญ่เลยนะคะ ทานอาหารจานเดียวอยู่แล้ววันนี้นะคะ พี่พลอยนะคะ ทานข้าวมันไก่นะคะ โอ้ยนึกอยากเนาะ <laughs> ชาเขียวค่ะ ชาเขียว ชาเขียว ชาเขียวก็อร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ มาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ทานด้วยกันเนาะ โอ้ทานใหญ่มากเลย ทานหมดหรือเปล่าเนาะแต่ก็จะทานให้หมด <laughs> ก็จะทานให้หมด <laughs> ถ้าไม่หมดไม่ได้เสียดาย ขยับนิดนึงก็ได้อ่ะ <laughs> ขยับนิดนึงก็ได้ มาทานด้วยกันนะจ๊ะหาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว น้ำซุปน้ำซุปอร่อย อยากทานมาหลายวันแล้วข้าวมันไก่ ความจริงอ่ะพี่พลอยอยากทานอ่ะ ข้าวข้าวหน้าเป็ดน่ะข้าวข้าวหมูแดงอะไรหมูแดงหมูกรอบแล้วข้าวหน้าเป็ดอะไรประมาณเนี้ยพอดีขี่เลยมา ก็เลยขี้เกียจกลับ ก็เลยมาแวะซื้อข้าวมันไก่ร้านนี้ดีกว่าว่าก็อยากทานด้วยไง แซ่บ <laughs> อร่อยอร่อย ช่วงนี้พี่พลอยที่ประจรลงเท้าออกบ้านทุกวัน <laughs> เมื่อเช้าออกไปแต่เช้า ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยกลับมามาทานข้าว ถ้าทานข้าวแบบนี้แล้วเนี่ย ทานจานหมดแบบนี้นะ มื้อเย็นก็ไม่เอาแล้ว <laughs> มื้อเย็นไม่เอาแล้ว อร่อย ข้างนอกแดดร้อนมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ <laughs> บอกเหมือนเดิมโอ้ยแซ่บแซ่บ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะจ๊ะเพื่อนๆอร่อย แต่เยอะจังเลยอ่ะกินไม่หมด แต่จะพยายามกินให้หมด <laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอทานข้าวอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ